ฮะ ค่ะ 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 แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะ ขยับ ก็เป็นการกราบขอบคุณและขอขมานะคะ
ครับ ขั้นตอนการ ขอขอบคุณและขอขมาลาโทษจากทางญาติผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นประเพณีไทยเราที่เราได้สืบต่อกันมานะครับ ซึ่ง ก็เป็น วัฒนธรรมที่ดีนะครับ วัฒนธรรมที่ดีของคนไทยเรานะครับ เป็นการ ขอบคุณที่ แม่และก็ญาติพี่น้องนะครับได้ ให้โอกาส ให้ทั้งสองได้มีโอกาสในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ใกล้ๆเลยลูกใกล้ๆหน่อย ขยับเข้าไปเจ้าบ่าวขยับไปอ่าใกล้ๆ
มีเสี้ยนหมากหรือตะกร้าหมากออกมาต้อนรับ ซึ่งไม่ไม่เหมือนกับปัจจุบันนะคะ ก็เราก็จะเสิร์ฟน้ำทันที ก็สมัยคนโบราณนั้นก็เลยเอาเสี้ยนหมาก ออกมารับแขก เป็นแขกบ้านแขกเมืองอะไรก็แล้วแต่จะยกเสี้ยนหมาก ก็เลยเป็นประเพณีมาว่าการแต่งงานเราจะเอาขันหมากนะคะ มาต้อนรับหรือมาสู่ขอมาขอขมามา แสดงความขอบคุณแก่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขันหมากนะคะ จะเป็นขันหมากเอก เอกคือหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็จะมีพานสินสอด พานสินสอดก็เปรียบเสมือนค่าน้ำนมนะคะ ที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ เอามาให้มอบให้แก่คุณแม่ฝ่ายเจ้าสาว ก็จะมีเงินแล้วก็จะมีทองนะคะ ทองนี้ คุณแม่ได้ทราบได้ทราบว่าคุณแม่นี่เตรียมไว้ให้เยอะแยะเลยวันนี้เอามาเพียงส่วนเดียวนะคะ แล้วก็จะมีพาน แหวนซึ่งจะเป็นแหวนของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคือน้องโน้ตและน้องกุ๊กกิ๊กและจะมีขันหมากโทหลายๆท่านหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าทำไมถึงมีขันหมากโทนะคะ ขันหมากโทคือมีเอก เอกคือหนึ่ง มีโท โทคือสอง ขันหมากโทก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เครื่องทองนะคะ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน ทองเอก จ่ามงกุฎ ขนมชั้นนะ ขนมถ้วยฟู อันนี้คือเครื่องทอง หลายๆท่านก็เอ๊ะทำไมทองหยิบนะคะ หมายความว่ายังไง คือจะหยิบจับสิ่งใดก็มีเงินมีทอง ทองหยอดนะคะ มาก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าเป็นสิ่งมงคลทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ทางฝ่าย เจ้าบ่าวนะคะ ทางทางฝ่ายน้องโน้ตพร้อมทั้งคุณแม่และคุณอาก็ ยินดีแล้วก็เต็มใจจัดมาให้เต็มที่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะ เปิดขันหมากก่อนนะคะ
ครับลำดับต่อไปก็เป็นการคุณสิริพร เปิดขันหมาก